สวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์ครับจากโรงเรียนศิริพัฒน์การแพทย์แผนไทย ในวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึง เรื่องของข้อบังคับนะครับข้อบังคับสภาการแพทย์แผนไทย นะฮะซึ่งว่าด้วยหลักเกณฑ์ นะในการสืบสวน หรือสอบสวน ในกรณีที่มีการกล่าวหา หรือการกล่าวโทษ นะฮะกล่าวหากล่าวโทษใครก็คือ กล่าวโทษกล่าวหากับผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย และผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ นะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้หนังสือข้อบังคับของสภาฉบับนี้ก็ประกาศในหนังสือราชการราชกิจจานุเบกษาในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะถ้าใครได้เรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลป์นะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาแล้วก็จะมีพูดถึงการกล่าวหากล่าวโทษของผู้ประกอบโรคศิลปะเหมือนกัน ลักษณะเนื้อหาก็คล้ายคลึงกัน นะฮะแต่ก็จะมีข้อปลีกย่อยแตกต่างกันไป นะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะสอบนะฮะเรื่องกฎหมายในวันที่ หก มิถุนายน สองห้าห้าแปด ซึ่งทางสภาจัดสอบแพทย์แผนไทย ในปีในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็ควรที่จะ เน้นนะครับมาดูเนื้อหาทางด้านกฎหมาย โดยเฉพาะเรื่องหลักเกณฑ์การ นะฮะในการสอบสวนหรือสืบสวน นะครับแต่นี้เรามาดูทั่วไปนะครับอาจารย์ก็คงจะไปเร็วๆนิดนึงในส่วนที่ถ้าถ้าไม่ไม่ได้เน้นหรือไม่สำคัญ ทีนี้ในข้อบังคับนี้ก็อาศัยว่าโดยที่การที่เป็นการสมควรที่จะให้มีข้อบังคับของสภาการแพทย์แผนไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การสืบสวนหรือสืบหรือสอบสวนนะครับ ในกรณีที่มีการกล่าวหาหรือการกล่าวโทษนะผู้ประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทยหรือผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์ ก็คือในการประกอบโรควิชาชีพหรือประกอบโรคศิลปะนั้นนะฮะเราเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็ตาม ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกกล่าวหากล่าวโทษถ้ากระทำผิดเงื่อนไขผิดกฎหมายผิดจรรยาบรรณ นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือพักใช้ใบอนุญาตได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูนะฮะผู้ที่จะสอบก็คงต้องให้ความสำคัญในกับข้อบังคับนี้ นะครับ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบสี่ วงเล็บ สอง วงเล็บ สี่ วงเล็บทอผู้เท่า ประกอบกับมาตราที่ สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ คณะกรรมการสภาแพทย์แผนไทย โดยความเห็นชอบของสภานายกพิเศษจึงออกข้อบังคับไว้ดังนี้ นะจะเห็นว่าข้อบังคับนะของสภาการแพทย์แผนไทยนั้นจะเน้นนะครับต้องได้รับความเห็นชอบของสภานายกพิเศษ นะครับถึงจะ มีอ่าถึงจะประกาศได้นะประกาศเป็นกฎหมายหรือข้อบังคับได้ นะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อบังคับนี้นะครับก็เป็นพูดถึงชื่อเรียกก็คือข้อบังคับสภาการแพทย์แผนไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การสืบสวนหรือสอบสวน ในกรณีที่มีการกล่าวหาหรือกล่าวโทษ นะครับผู้ประกอบ โรคศิลปะโทษทีครับผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย และผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะอันนี้ก็ออกข้อบังคับเมื่อ ธันวาสองห้าห้าเจ็ดนี่เอง ข้อที่สองข้อข้อบังคับนี้ให้ใช้บังคับ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพราะฉะนั้นถ้าประกาศวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อบังคับนี้ก็ต้องมีผลบังคับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด นะครับ อันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าจะออกวันที่ด้วยหรือเปล่าในบางในบางปีก็มีการออก เอ่อเรื่องของวันบังคับใช้ด้วย นะแต่ง่ายๆคือวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด นั่นเอง ในข้อที่สาม ในข้อบังคับนี้ก็จะมีความหมายต่างๆเราก็มาดูความหมายนะครับเกี่ยวกับ ความหมายของคำพูด นะฮะให้เข้าใจความหมายซึ่งอยู่ในข้อบังคับนี้ นี้มาดูคำว่าประพฤติผิด คำว่าประพฤติผิดนั้นหมายความว่าการกระทำของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย และผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่ประพฤติผิดข้อจำกัดและเงื่อนไข นะครับหรือประพฤติผิดจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพตามมาตราที่สามสิบหกอาจารย์ได้พูดถึงจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพตามมาตราสามสิบหกแห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเอง นะครับนี่คำว่าคำกล่าวหาหมายถึงอะไร ก็หมายความว่า เรื่องที่ผู้ได้รับความเสียหายนะฮะเน้นนะครับผู้ได้รับความเสียหาย ได้กล่าวหา นะกล่าวหาต่อสภาการแพทย์แผนไทยตามพระราชบัญญัติ วิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะพศสองห้าห้าหก ว่ามีผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย หรือผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ประพฤติผิด และความประพฤติผิดนั้นก็ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เสียหายอันนี้เป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับจึงใช้คำว่ากล่าวหา และผู้การกล่าวหานั้น ได้กล่าวโดยมีเจตนาจะให้ผู้ประพฤติผิดได้รับโทษ นะครับเช่น แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์มีการประพฤติผิดจรรยาบรรณ นะครับนะแล้วก็ก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อคนไข้หรือผู้ป่วย นะซึ่งได้รับผู้ความเสียหายโดยตรง เขาก็อาจจะทำความกล่าวหายื่นต่อสภาวิชาชีพได้นะครับ สำหรับคำว่ากล่าวโทษนะฮะคำว่ากล่าวหากล่าวโทษมีความคล้ายคลึงกัน แต่จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ คำว่ากล่าวโทษนั้นหมายความว่า เรื่องที่กรรมการสภาแพทย์แผนไทย หรือบุคคลอื่นนะครับจะเป็นกรรมการสภาก็ได้ หรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง นะฮะได้กล่าวโทษต่อสภาการแพทย์แผนไทย นะครับตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยพศ สองห้าห้าหก ว่ามีผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยหรือผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยประยุกต์ประพฤติผิด และการกล่าวโทษนั้นก็ได้กล่าวได้กล่าวโทษโดยมีเจตนาจะให้ผู้ประพฤติผิดได้รับโทษ จะเห็นว่าความแตกต่างระระหว่างคำกล่าวหาและกล่าวโทษ คำกล่าวหานั้นก็คือผู้ที่ได้รับความเสียหายโดยตรงเป็นผู้กล่าวหาเป็นผู้กล่าวหาต่อสภาวิชาชีพ นะครับ ส่วนคำว่ากล่าวโทษนั้น อาจจะเป็นกรรมการของสภาแพทย์แผนไทยก็ได้หรือบุคคลอื่นเช่นญาติ พี่น้องพ่อแม่ ของ ผู้ที่ผู้ป่วยหรือผู้ที่ได้รับเสียหายโดยตรงนั้นเป็นผู้กล่าวโทษแทน นะครับ นี่คำว่าการสืบสวนหมายถึงการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐาน นะฮะซึ่งคณะอนุกรรมการจรรยาบรรณก็ได้ ได้ทำไปตามอำนาจหน้าที่ เพื่อที่จะทราบถึงรายละเอียดแห่งกรณีที่มีการหากล่าวโทษนะคล้ายๆกับการ เรื่องของตำรวจหรืออะไรต่างๆการสืบสวนก็ต้องเป็นขบวนการนะเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงหลักฐานนั่นเอง ว่าการกล่าวหาหรือกล่าวโทษนั้น นะผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนประยุกต์นั้นมีความผิดจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนว่าคำว่าการสอบสวนหมายถึง การสอบสวนก็เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานและการดำเนินการต่างๆ ซึ่งคณะอนุกรรมการสอบสวนได้ทำไปตามอำนาจหน้าที่ เพื่อที่จะทราบข้อเท็จจริง หรือพิสูจน์การกระทำที่เป็นการประพฤติผิด รวมถึงการให้ถ้อยคำของผู้กล่าวหาหรือกล่าวโทษหรือพยานตลอดจนบันทึกคำกล่าวหากล่าวโทษ นะฮะจะเห็นว่าคำว่าการสืบสวนและการสอบสวนนั้นจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยการสืบสวนคือการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐาน แต่การสอบสวนเป็นเน้นในทางปฏิบัติเลยก็คือมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการเรียกผู้กล่าวหา เรียกผู้ถูกกล่าวหาหรือถูกกล่าวโทษนั้น มาให้คำ ต่างๆนะครับ นะครับเอ่อเดี๋ยวขออาจารย์ขอจบการบรรยายแค่ในในตอนที่หนึ่งตอนนี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อกันตอนที่สองนะครับ สวัสดีนะครับ